สวัสดีค่ะ ครูอิงค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ครูอิงฮักควายแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงต่อไปค่ะ
ขังร่วมกันอาจารย์ เพิ่นบอกว่าขังร่วมกันกินอาหารคนกำลังหัดกินอาหารคน
อันนี้บ่แม่นฮอด150แล้วบ่คะนี่นั่น
153ตัวนี้
โอ้ยก็ส่ำพอแล้วเนาะใหญ่สูงแท้
แม่นอันนี้
กระดูกแหม
ลูกเพิ่นตัวแรกอันนี้ตัวดอนผมเอาไปขังไว้นั่น
อันนี้ลูกเพชรอุดรติค่ะ
เพชรอุดรแท้ๆเป็นลูกเพชรอุดรพ่
โอ้กำลังว่าสิขอเฮ็ดได้สิได้เพิ่นเนาะบัดนี้
อมันบัดนี้แม่มันนี่เป็นปานสุรินทร์แท้ๆเลย
แม่เป็นปานสุรินทร์
แม่ปานสุรินทร์
ได้เทิงเจ้าเนื้อได้เทิงไอ้น้ำนมดีสายยาว
แม่ปาน แต่ว่าลูกที่น้องบักยางคักได้ลูกมันก็ได้ ลูกดอนดีลูกดอนลูกบักกล้วยลูกปลา
โอ้ค่ะค่ะ ดังใส่ ไม่เอาลูกไม่เอามาเยี่ยมมาชมหน
เยี่ยมมือซื้อู
หนูคนสวยลูก
แสดงงามดาเป็นเจ้าทิ้นเลยครับ
สวยมากเลยตาแต้มเหมือนพ่อเลย
นี่ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มพันล้านสูงแห้งอ้าย
160ตัวนี้
ปาด เฮ็ดได้เนาะสิมีบุญวาสนาได้จังซี่
ควายระดับ โอ้ธรรมดา
อุ้ยหน้าผากแม่ หน้าเขาแม่งาม ตาแต้มแก้มจ้ำคัก
อันนี้ลูกมูลาน
ล้านเก้า
ลูกเก้าเป็นหลังเก้าลูกเก้านั่นแม่มันคอกกันละคอกอาจารย์ใช่
ลูกเก้านี่บอกค่ะนี่ อ่ะ
นั่นไอ้นั่นอาจจะลูกคอกแรกนี่ ปลากล้วย
ปลากล้วยสีเผือกปลากล้วย
ลูกปลากล้วย สีเผือก
สายพันธุ์ดีเด้อค่ะอยู่คอกนี่บ่ได้อึดเด้อค่ะไผอยากได้
อันนี้ลูกเพชรอุดรเพชรอุดรแท้ๆเลยนี่แต่แม่มัน
ลูกเพชรอุดรบ่ค่ะ
นั่นน่ะลูกเบิ้มเนี่ยน่ะแม่นั่นน่ะแม่160อันนี้จะเป็นลูกยิงไงนี่
ตัวแม่บ่ค่ะ
ตัวแม่
มีคนจองยังค่ะ
ตัวนี้ของเสียโอเสียโอแล้ว
<laughs> ใส่
นี่เสียโอจองแล้ว
บ่ค่ะว้ายเพิ่นจองแล้วเสียอุแจงจองแล้ว
จอง <laughs> อันนี้
ว้ายเพิ่นก็สายเพชรเนาะ <laughs> ลูกยิ่งใหญ่หูหน้าผากใหญ่แหม
แม่นสายเพชรอันนี้ลูกยิ่งใหญ่ ก็สะดือจุดนี่จ้ะ
โอ้ค่ะโอ้สะดือจุนโอ้สะดือใหญ่
นี่แม่เพิ่นวันเข่านี่
ขวัญข้าว โอ้ค่ะสายเลือดดีเบิ่งเด้อค่ะ ควายหน่อยสายเลือดดีขาเราจะใหญ่ๆขาตึบๆเล็บจิกๆค่ะ นั่นนะคะช่วงขาช่วงเข่าก็จะยาวๆสูงๆ
ถ้ามันสายเลือดดีมันเป็นไงตัว อาจารย์เบิ่งขามันอยู่นี่ไหม
เบิ่งหัวมันก็
สายเพชร
ขาโคโบคนเองรถแต่ว่าสายเลือดเบิ่งไงเบิ่งนี่
ขาโคโลเคเลขึ้นรวด
แม่ขาโคโลปีก็รถโคโบกรถ มันบ่คือ
งาม
เข้าไปเบิ่งน้ำตาน้ำหยังเลย
งาม ไอ้หนูกินเก่งจังเลย
โอ้ยซุ้มนี่150ไปข้างล่างมันคือตัวอยู่ ส่วนสูงนี่แหละไอ้ลูกดาวเหนือตัวนี้
นี่ ลูกดาวเหนือ
เออขวัญข้าว
โอ้ขวัญข้าวไม่น่าละหม้อหัวใหญ่มาก
150
150แล้ว
150
ป๊าดยาวโอ้ยอย่าเข้าไปเด้
ลูกมันหีดนมมาอาจารย์
เขาได้บ่คะพี่
ไปได้ยาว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 
ค่ะ ยาวมากสูงมาก
อันนั้นจอมขวัญอ่ะอันนั้นท้องบิ๊กเบิร์ด
ท้องบิ๊กเบิร์ดด้วย
อันนี้
จอมขวัญ
ท้องเพชร
ท้องเพชร
ท้องบอกเจ้าเพชร
เจ้าเพชร ยาวแห้งค่ะพี่น้องลูกดาวเหนือยาวแห้งใหญ่สูง
แต่ลูกเพิ่น เมื่อหลังอาจารย์ลูกเพิ่นมันหีดนมคักตัวนี้
ใช่ค่ะนี่บ่ค่ะ
นี่แหละลูกเพิ่นนี่เลยนี่
โอ้ยก็สมพอสูงเนาะเบิ่งในขาเบิ่งขา ไงครับว่าไงครับ จอมขวัญ
ซุ้มนี่มันเขาเบิ่งมันบ่แม่นว่าบ่สูงเนี่ยอาจารย์
ใหญ่เลยเหรอค่ะ
มันเป็นควายสูงโต
ค่ะ
ครับมันเป็นควายสูงโตใช่ไหม
สง่างาม
อันนี้ลูกเพชรอุดรแท้ๆตัวนี้ก็ได้
โอ้
สวัสดีครับ
นี่ค่ะลูกเพชรอุดรลูกสาวเพชรอุดรค่ะน้องจอมขวัญ
นี่จอมขวัญตัวนี้
ค่ะสังกัดรัตนวดีภูแพงฟาร์มค่ะ ของคุณพี่ดาบยงเพิ่นค่ะ <laughs> ใหญ่แห้งค่ะบ่อยากบอกเลยใหญ่กว่าเพชรน้ำหนึ่งอยู่ขอกหนูเด้ออยู่ขอกครูอิงเด้อใหญ่แห้งใหญ่ยาวค่ะตึบแข้งขาใหญ่
ไอ้ยาวตัวนี้
หมอหัวกว้าง ตาโปสวยมากอยากได้ อยากได
โอ้โหผ่านเลย้
เชื่องมากค่ะเชื่องมาก
โอ้ผ่านอะไรสิเห็นว่าผ่านรอบก็10 มือน่ะ น้ำมือของสิ
เออ
คือมันเจอว่าผ่าน
ค่ะค่ะมันงามแห้งค่ะ
งาม
เบิ่งขาเราค่ะขา
งามเนี่ย
ใหญ่ ยาวตึบ
หน้า150หลัง158ได้อาจารย์นี่ถ่ายยังงบก็เหลือยังวะ
ยิบ วีก็ยืนมา
ยืนสวยนะลูก อาจารย์เพื่อนอุตส่าห์มายืนสวยหน่อย
ยืนสวยๆหน่อยลูก
เอออย่างนี้พอได้
ขานิดนึงโอ้ยสวย โอ้ยอยากได้ เสียงคำราม
เดี๋ยว
ใหญ่มากค่ะใหญ่มากใหญ่แห้งค่ะใหญ่แห้งของแท้ต้องอยู่พี่เด้อค่ะ
พอบินวนเวียนเลย
ฟ้าบ่ค่ะ
น้องเป็นลูกเก้าเจริญ
ลูกแก้วฟ้านี่จักเดือนค่ะตัวนี้
ตัวนี้ปีกับอีก2 เดือน14 เดือนได้ตัวนี้
14 เดือน
แม่น
ฟันน้ำนมโอ้เบิ่งเหงาเขา
14 เดือน
เบิ่งเด้อบัดนี้ลูกแก้วฟ้าสีดำเบิ่งเด้อใครอยากเบิ่งนี่แหละค่ะ หน้าผากเราใหญ่ๆกว้างๆเหงาเขาก็ใหญ่ค่ะ
มักอ่าง จุดเด่นเป็นคืออ่างกับขาแข้งขาใหญ่
เบิ่งไผเบิ่งอ่างค่ะ อ่างเลิกค่ะ
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ประเภทน้ำนมนี่
อ่างเลิกขาใหญ่ค่ะ
แม่เพิ่นใส่เลยแม่เพิ่นลูกสิงโต
โอ้สายเพชรพร้อม
ลูกสิงโต สายเพชรเพชรบวกไปพญาหงส์
เพชรบวกพญาหงส์ค่ะตัวนี้
เพชรบวกพญาหงส์
เอาสิแม่ใหญ่ก็บ่แม่นละค่ะเบิ่งในหัวใหญ่ตั้งแต่ยังน้อยๆโอ้ยหัวแม่
ปูเพิ่นพญาหงส์เลยเนาะ ง่ายแท้เลยนี่ อ่าง หมวกนี่
ไปแล้วแม่นบ่ค่ะนี่ก็ได้
ยังที่ว่าพี่ขายแม่กับน้องกันไว้ดิพี่ขายแม่กับน้องพี่ก็ได้เอาลูกที่เอาเอื้อยไว้
อ๋อ ค่ะ
น้องกับโตแม่ลูกกับเก้าจะเล่นตัวนี้
ค่ะ ขาใหญ่
ตัวนั่นจังกว่านี้ ตัวนั่นจังกว่านี้น้องมันงามกว่านี้
ค่ะ
ยาว
มันดียาวเนาะครับ
ตัวนี้เป็น
สวยมากค่ะสวยมาก
ยาวแต่ว่าอ่างนี่ยาวอ่างพร้อมตัวนั้น
เนี่ยลูกแก้วฟ้าเบิ่งเด้อไผอยากฮู้จักว่าลูกแก้วฟ้าเป็นจังไดเบิ่งเด้ออัตลักษณ์ของมัน
จนว่าให้ว่าพี่บอกว่า
ขาใหญ่อ่างกว้างค่ะ
พี่ว่าไป 900,000 จนเขาบ่ต่อ
โอ้
ตัวนั้นแม่ลูกบ่ต่อเลย
<laughs> 900,000แม่ลูกบ่ต่อ
เขาบ่ต่อเลยไป
สุดยอดค่ะ
ตัวนึงกับลูกดาวเนื้อ
โดยสายพันธุกรรมเป็นจังซี่ล่ะค่ะเด้อ
เขาบ่ต่อ
นี่ล่ะค่ะก็คือไอ้สิ่งที่ได้ตามมา
เลยว่าโอ้มีเลยว่า
จากการเลี้ยงควายงามนะคะผลตอบแทนมันคุ้มค่าหลายกว่าคุ้มค่าอีกค่ะ
มือขึ้นพี่น้องมาหลับ เอาเสื้ออาจารย์มือขึ้นน้องมาหลับเลยมือ มันเตี้ยเหรอ
เฮามาซอยกันพัฒนาควายน้อยให้เป็นควายใหญ่
มันผูกพันเลย มันหนาเลยเอาบ่ยังก็เลยคิดว่า
นะคะเพราะว่าเลี้ยงปี2ปีนี้เฮาก็ได้คืนทุนแล้วค่ะพี่น้อง
เขา ก็รับประกัน ไปโหลดว่าเลือดชิดเป็นไดผู้ใดว่าเลือดชิดเลี้ยงใหญ่เนาะเถียงตาย
เลือดชิดเพชรกับเพชรค่ะอ้ายกับน้องทับกัน
พี่รู้อยู่ว่า
ตัวแม่นี่เป็นลูกดาวเหนือ
มันนั่นเลือดชิดแต่ว่า
ตัวที่ทับเพิ่นนี่ก็เป็นลูกดาวเหนือ
คันที่ฉีด เดี๋ยวมันแท่งนี่พี่ยามีปัญหาเรื่องมดลูก
นี่ค่ะลูกเพิ่นออกมาซีดือจุนเลยค่ะ
เพราะว่าเขาคุ้นเคย
โดยสายพันธุ์ของ
ฉีด
เพชรอุดรซีดือก็ใหญ่อยู่แล้วค่ะบัดนี้ซีดือแห้งใหญ่แห้งค่ะอันนี้ลูกตัวแม่
เลือดแท่ง แต่มดลูกมีปัญหาเลยยาว ผสมติดเนี่ย
นะคะเป็นผลของการไอ้เลือดชิดทับกันค่ะ
ไปว่าเพียงขายถึงคือ นกแอร์นั่นแหละขายไป
เพราะฉะนั้นเราต้อง
คือเสียไป
ป้องกันบ่ให้เลือดชิดบ่ให้เอื้อยกับน้องแม่ค่ะ
ฉีดเลย
เอื้อยกับน้องนี่หมายถึงพอเดียวกันค่ะ
แต่ที่นี้มัน
นะคะ
ผสมเนี่ยมันก็เลยซื้อกลับขึ้น
ดาวเหนือกับดาวเหนือก็คือเพชรกับเพชรค่ะ
กลับขึ้นไปบ้านนี้พี่เลย
นะคะผลออกมาก็คือจังสันละค่ะซีดือใหญ่ค่ะ
สัญญากลับ ซื้อต่อไป กลับไปใส่เอาคู่พยานคล้อง
ตัวนี้นะคะ ผลเสียจังน้อยค่ะ
ออกลูกมา ไปแล้ว
ตัวนี้ค่ะตัวนี้อุทัยลอยค่ะ
ไปหน่อย
แต่เพิ่นมีเจ้าของแล้วค่ะ บ่ทันจักโตครูอิงมาเบิ่ง
นี่ดิท่านละตัวไหม
<laughs> อันนี้ค่ะอุทัยลอยอุทัยลอยเราจะจังสีแล้วค่ะ
โอ้
ถามว่าหลังถ่ายหักบ่ก็บ่หักเด้ค่ะเนาะ
แข้งขา บ่
บ่หักแน่นอนค่ะอุทัยลอยก็งามอยู่เด้ถ่ายแล้วก็งามอยู่เด้ค่ะนั่นถ่ายแล้วก็ม่นม่นลงอยู่ โตต้นก็ดีอยู่แล้วก็ สี่เหลี่ยมพื้นผาไหมค่ะอ่าง ข้อก็มาอยู่ที่สำคัญก็คือนี่แหละค่ะจุดเด่นเขาแม่นบ่พี่
โอ้มันแมนเขาเนี่ยที่เด็ด
เขาที่เด็ดค่ะนี่
เขาหนากว้างหนาเปิดกว้างดี
เนี่ย คือกันกับไอ้ยกเฮาอยู่ของเฮาจังสีเลยเขา
หนาเขาสีงามแท้อาจารย์
ค่ะงาม
งามที่ว่าเว้ยหนาเขาเปิดสิ
หน้าตาก็งามหวานจังสีแหละ
พี่ปฏิเสธแล้วบ่ได้เราเอาไปซองโค้งแล้วก็เรียกว่าพี่ผมคารวะผมขออีกตัวนึงผมขอตัวนึงโอ้ยเดี๋ยว
นู่น
ผมเอาตัวนี้มาตัวนี้เลย
อิงก็ได้ไอ้ยกมานะคะจากไอ้ณรงค์ฟาร์มลูกโชคชลบุรี หน้าเขาจังสีเลยค่ะ
นั่นแหละหนาเขาสีมันงามมันมีเสน่ห์เลยอาจารย์
งาม ค่ะ แต่ถ่ายเพิ่นขี้หลายกว่านี้ ค่ะ
หักกว่านี้
หากว่านี้จักหน่อยแต่ลำอ่างจังสีละลำสี่เหลี่ยมจังสีละค่ะสมบูรณ์จังสีละ
นี่ค่อยสิเขาก็ปีครึ่ง
แต่นี่อุทัยแท้อุทัยลอยค่ะงาม
8 เต็ม19 อย่าง
ถ่ายบ่ได้ฮักเด้อค่ะนี่ถ่ายแล้วงามดี กระดูกแข้งขามื้อนี้ค่ะกระดูกมาแล้ว
บวกแข้งบวกขา แข้งขาไม่ต้องพูดถึงเลย ล้ำก็ดี ล้ำดี
ด้วยสายพันธุ์เพิ่นจะโครงสร้างดีเนาะค่ะอุทัย
แม่น
กระดูกจะมาแต่น้อย
ตัวนี้150 นี่
อู้หนาเขางาม
ว่าวก็ได้
150ฮอด
150ว่าวก็ได้ตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่ก็ค่ะอายุแล้วตอนนี้
อายุเขาก็19 เดือนย่าง
19เดือนย่างค่ะยังฟันน้ำนมอยู่เลย
ปีครึ่ง ปี
ผืนงามแห้งเล็บจิกแห้ง
ครึ่งเต็ม 18 เดือนเต็ม19 เดือนย่าง
ตัวนี้ลูกลุงเพชรใช่ไหมคะ
ลูกลุงเพชร
ลูกสาวลุงเพชรขาแม่ขาแม่
16 เดือนแล้วปีนี้ 16 เดือน
ป๊า ด
ปีกับอีก4 เดือน อันนี้19 เดือน
19 เดือน
20แล้ว อันนี้
ลูกไผก่อค่ะตัวนั้น
16เดือนอันนั้นลูกบักฮาน
หานคือไผบัดนี้หนู
บักฮานนี่คือผุละอยู่ไทยผุละ
โอ้ค่ะสายอุทัยลอยเลยทั้งสอง
อุทัยอุทัยอุทัยทั้งสอง
ค่ะ หน้าเขาสิกระดูกใหญ่เนาะค่ะ
แม่น
หน้าเขาแบบไอ้ฐานเขาใหญ่แห้งไหม
กระดูก กระดูกเขาดี
แต่หน้าผากกว้างงามน่ะ เลือดร้อยอุทัยร้อยจะอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
ลูกลุงเพชรสไตล์สิ แม่น
ที่ว่าอุทัยเฮาต้องเบิ่งลักษณะนำเด้ค่ะ
แม่น
อย่าว่าเพิ่นเบิ่งแน่อุทัยร้อยบางคนคิดว่าท้ายไม่สวยแต่อุทัยก็ท้ายสวยด้วยค่ะ
ถ้าหางขาดก็ซื้อมาเลยหางขาดตัวนี้พี่กับคู่นี้พี่ซื้อมาน้ำพี่ประหลัดหนึ่ง
โอ้ค่ะค่ะ
พี่ประหลัดหนึ่งแบ่งกันมา
ถ้าอุทัยร้อยก็ท้ายก็งามเด้พี่บ่ได้ขี้ร้ายได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น มองพี่มักพี่
ท้ายสวย
ลูกบลุงเพชร
ลำดีโอ้ลูกลุงเพชรงาม
เป้าหมายพี่เดี๋ยวมาใส่บักเพชรเลยดิ
จังไดจังไดโอ้หางขาดที่มาแต่เพิ่นเนาะ
นี่เป็นยังไง แม่น
ได้ยินพี่ปลัดนึงว่าอยู่ว่าหางขาดมาแต่พุ่น
หางขาด
พันบ่ได้เกี่ยวกับหางขาดบ่ขาด
อันนี้พี่ก็เลยมาน้ำพี่ประหลัดหนึ่ง
หน้าเรางาม บ่ค่ะ
เออนี่
โอ้งาม
สองตัว
เราไปดูทางพุ่น
โอ้เรารอดู แต่ว่าประหลัดหนึ่งก็ซื้อน้ำจ่าเบิร์ด
ค่ะค่ะ
เบิร์ดชัยนาท
พี่เบิร์ดใช่น่ะ
เบิร์ดนี่คันแก พันธุกรรมบ่ชัดเจนแกบ่จับเด้
อืม
นี่แหละหมอเขาสบายใจ
ค่ะค่ะ
แต่คันไปหาน้ำพ่อค้าคือยังที่ว่าในห้อยคือยังที่บ่อาจารย์
ค่ะ
โดน
ค่ะ
โดน
<laughs> ค่ะค่ะ
ไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะอุทัยลอยเด้อค่ะ
ได้หรอ
ไผว่าอุทัยถ่ายบ่งามบ่แม่นเด้อค่ะนี่เด้อค่ะถ้าว่าอุทัยลอยถ่ายงามเด้อค่ะมาเบิ่งคักๆเอ้ยหน้าผากก็กว้างเด้อค่ะ
ไอ้งามอยู่ เด้อ่างอยู่ อ่างอยู่เด้
ที่สำคัญคือเขานี่เขางาม อ่างใหญ่อ่างสี่เหลี่ยมเลยพื้นผาเลย ถ่ายก็งาม บ่ได้ขี้ลายเด้อค่ะอุทัยลอย
โอเคอยู่
งามงามงาม
พี่มักจินตนาการแม่อาจารย์ ที่เราเมืองว่ากับแม่นสายนี่ใส่
กับสายนี่
ร้อยใส่ร้อยสายนี่ใส่อุทัยร้อยสายนี่เป็นได้จังซี่นะ
ค่ะ
พี่มาจินตนาการคันไปซื้อเมียง่ายๆขอลงมาเลยมาไหวเมียละล้าน
ค่ะ
เป็นล้านละล้านกว่า2 ล้านพุ่นอ่ะ ก็เลยว่าเอาเก็บ
แล้ว บัดนี้ถ้าเกิดเฮาใส่เพชรกับเบิ่มมันสิเป็นจังไดค่ะ ถือว่าชิดบ่
เพชรอุดรกับเบิ่ม
ค่ะ
กับเบิ่มเฮาอ่ะ
ค่ะ
มันก็ถือว่าไป2-3ขยักก็ได้อาจารย์มันก็บางตัวที่พี่เห็นก็มันก็งามอยู่เด้
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
งามอยู่เด้
บ่ถือว่าชิดหลายมันเป็นอีสานคือกันแต่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องกัน
แม่น แม่นแม่น แม่นแค่คือห่างกัน2-3ขยักถือว่าสองขยักก็ถือว่ามันโอเคอยู่
เออค่ะค่ะ มันไกลแล้วมันได้แล้วค่ะ
ครับแต่ว่าอยากจะให้ดีก็แม่นสไตล์พี่นี่คือพี่เอาไกลกันเลยเอาคนละทีมเลย
อ๋อเอาไกลเลยคนละทีเลยฝรั่งกับไทยโหลดเนาะค่ะอืม
แม่นแม่นแม่นตัวพี่เองคือพี่ต้องการที่จะสร้างแบรนด์เจ้าของ
ค่ะค่ะนี่แหละค่ะแนวคิดของเพิ่นเด้อค่ะ
คือสร้างแบรนด์เจ้าของพี่ก็เลย เลือกที่จะเอา พ่อพันธุ์อุทัยร้อยมาไว้เลยเพื่อจะไฟกับสายเพชรอุดรทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
จังซี่นะ
แล้วก็มีแม่บอกเป็นเพชรอุดรเนาะค่ะซึ่งเพชรอุดรของพี่ปลัดยงนี่
ว่า แม่นแม่น เพชรอุดรนี่มันเจ้าเนื้อ
หนูถือบ่ พี่ดับยง
พี่
พี่ดาบยงนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเพชรอุดร
แมนครับ
โอ้มีแต่ตัวดีๆตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่เจ้านี่
ใส่กับอุทัยบัดนี้โครงสร้างใหญ่อยู่แล้ว
ตัวนี้ก็ลูกซูโม่ ตัวนี้ลูกซูโม่ตัวนี้ ลูกซูโม่ ตัวนี้ ปีเต็มเดือนย่าง ตัวนั่นก็
12 เดือนเต็ม13 เดือนย่างลูกซูโม่
ตัวนั่นก็ คือกันแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นลูกบิ๊กกัน
ตัวทั้งหลัง ลูกบิ๊ก
ลูกบิ๊ก
เจ้าดาวรุ่งสายใดค่ะตัวนี้
ลูกแก้วฟ้า
รู้ลูกแก้วฟ้าอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เนี่ย
นี่เด้อค่ะทายาทแก้วฟ้าเจ้าดาวรุ่งค่ะแก้วฟ้าลูกเผือก
เนี่ยมัน
อู้ใหญ่เด้อายุจักปีละพี่
อันนี้ มัน32 เดือนไหม2 ปีเท่าไหร่
32 เดือน
2 ปีก็อีก 6
นี่จะซ้อมไปยืนครับ
เดี๋ยว
2 ปีก็อีก8 เดือน
นี่เดี๋ยวถ่ายรูป อู้ถ่ายนี่งาม
เป็นตัวเมียเท็กซัสเลย
สวย อยู่ดีๆลูกนิ่งๆโอ้ยสวยสวย
ดีๆลูกนิ่ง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 
ยับ
โอ้อาจารย์บอกว่าไทยเลย ให้อาจารย์
มาเป็นยังค่ะ
เป็น
มาเป็นยัง โอเคพี่มองกล้องหน่อยค่ะ
โอ้ ไปถึงยังเนาะไปที่ถึงยัง
สวยสวยนี่ท่านนี่สวยละ
โอ้ โอเคโอเคเนาะโอ้
นะเราไม่ใช่โอเค
ตี 2 กว่าเนาะโอเคเนาะโอเคอาจารย์มาจับเลย
อันลูกอ่ะ ได้ฟันคู่เดียวเอง
โอเคโอเคเนาะแค่นั้นพอดีพี่มีแขกโอเคน้องนะโอเคขอบคุณมาก
ได้ฟันคู่เดียวเองรูปหล่อ
ที่เราถึง ตี 2 ครึ่งเหมือนกัน
สวย
ไฟเขาสองคมเหมือนถึงตี 2 ครึ่ง
ค่ะ
เออ
เนี่ยเนาะขนาดว่า
ใหญ่ใหญ่
ไปตอนกลางคืนนี่ เขามันง่ายอาจารย์
เขางามค่ะเขาใหญ่
เบื้องแข้งขาครับตัวจริงมันยังดูว่า มันใหญ่กว่าในรูปเด้
ใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่ ครับผมครับ เปื้อนไปแล้วเปื้อนไปแล้ว
ที่ว่ามันใหญ่ไหมอาจารย์ เนาะ
ใหญ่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 ครับใหญ่
ใหญ่ค่ะใหญ่
ตัวมันครบ3 ปี 4 ปีมันขนาดใด
เพื่อได้ 3-4 ปีมันสิซ้ำได้สิซ้ำพอมันพุ่นละค่ะ
แมน มันใหญ่ไปดิครึ่งหนึ่งมันว่าที่มักของคอมันเนี่ยคอมันสั่นคอมันใหญ่เข่าคอดี
หัวใหญ่แห้ง ค่ะตัวนี้ลูกสาวบิ๊กอุทัยค่ะเดี๋ยวหามุมให้งามๆกัน ลูกสาวบิ๊กอุทัยค่ะน้องหง แม่เพิ่นสายปานสุรินทร์ส่วนพ่อเพิ่นนี่เป็นบิ๊กอุทัยเลยค่ะ
แม่เป็นปัดสุริ ไทย
สูง150เด้เนี่ยเนาะค่ะกายแล้วนี่
มาจับไทยเลย
ปาด 155จักปีละค่ะพี่
ตัวนี้31 เดือนเต็ม
31 เดือนเต็ม2 ปีกว่า
ยอดเลย 2 ปีกว่า
ค่ะ 2 ปี 6 เดือน สูงมาก
แถวเขาก็รถบางอาทิตย์ที่แล้วนะพี่ดาวเนาะ
แขวพึ่งรุด
แถวรถอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ท้องแล้วค่ะท้องจะเดือนแล้วพี่
ท้อง4 เดือนกว่า 4-5 เดือน
ท้อง 4 เดือนท้อง4 เดือนกับไอ้ดาวรุ่ง
ดาวลุ่ง
ดาวรุ่งเมื่อกี้ลูกแก้วฟ้าเมื่อกี้นี่ค่ะ ไม่จับดูพี่จับงามๆมายืนสนามนี้ยืนสนามนี้ เบิงเบิงเบิงค่ะเพิ่นสิจับเป็นบ่มันบ่ค่อยได้จับควายยืนจักเทื่อเด้อค่ะ
นอนอยู่
<laughs> งามเชื่อง
สวยมากเลยสวยมากเลย
เชื่องเชื่องเชื่องโอ้ยสวยมาก <laughs> สวยมาก
ตัวนี้160นี่มีนะเนี่ย
หอดแล้วค่ะนี่
กลัวหมดแล้ว
ซ้ำนี่ยัง 155แล้วเนาะพี่
กลัวหมดแล้วแม่งกลัว
บาดงามหลายค่ะงามหลาย
ใช่158หน้า155
ที่เฮาเลี้ยวเบิ่งจังซี่นั่นเพราะว่าเฮาอยู่สูงกว่าเพิ่น
เขาอยู่สูงเขาอยู่สูง
แต่เขาออกมาแล้วบักใหญ่นึงถ่วมหัวเฮา
เขาอยู่สูง10 กว่าเซนอยู่ดิ
หน้าใหญ่พร้อม เฮ็ดจังได๋ล่ะสิได้มีควายใหญ่ปานนี้
เอออยากมีอยู่ดิ
มันคือทางสายอุทัยคือทางอ้ายลุงเพชรไปจังสันอ้ายเขาดินไปจังสัน มันสายพันธุ์ใดค่ะบาดนี้
ก็นี่แหละที่พี่บอกว่าบอกเพชรที่ว่าแม่เพื่อนนี่เป็นใหญ่ห้างนา
ใหญ่ห้างนา
ตัวนี้
พอเพิ่น
พอเพื่อนกับ มโนก
มโนกโอ้ยหัวแม่
มโนกนี่ ลูกเจ้าหนุ่ม
ลูกเจ้านมเรากำนันโป๊ด
เราก็นั่นโป๊ดเด้ นี่เราก็นั่นโป๊ดใครกับงามเนี่ยอาจารย์ใครกับงาม
นี่เด้อค่ะ
เที่ยงเลย
ใหญ่โครงสร้างใหญ่
มีเรา กำนันโปดและเราใหญ่หางหน้าค่ะปาโท
แมน หน้า160 เนี่ยฟันน้ำนมยังบอลนอยู่
หน้า 160 160เด้อค่ะฟันน้ำนมเด้อค่ะ
หลัง 163
สูง160แต่ฟันน้ำนมยังไม่หลุดเลยค่ะ เบิ่งเด้อสายพันธุ์ดีอยู่นี่เด้อบ่ได้ไกลบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อสิบอกให้
ปานโซ่เลย
ใหญ่หางหน้าอยู่นี่กำนันโปดอยู่นี่โอ้ยเอามาฝากเพิ่นจักโตนะ อ้ายเอามาฝากเพิ่นจักโต
ทีนี้ จากพี่โลกเนี่ยดิเอามาฝากเนี่ย
จากพี่โลกวะค่ะ
จากพี่โลก
อ้ายพี่รับฝากไอ้เดือนจักบาทหรือว่าไอ้ทับจนติดน่ะมันคิดเท่าใดค่ะค่าใช้จ่าย
หมายถึงว่าถ้าว่าทับเล่นบ่
ค่ะ
ถ้าว่าทับนี่3,000บ่นับน้ำ
ค่ะ
เอาจนติด
3,000บ่นับน้ำอยู่จักมือ มือเดียวไปเลย
เอาจน ก็คิดว่า มันก็ต้องเอาจนติดแหละแต่ว่าปกติเขาไม่มาฝากพี่ไว้นี่พี่ตัว15,000 ตัวโรคให้น้ำตรวจเลือดน้ำ
ค่ะ 15,000 ตรวจลูกให้พร้อม
ตรวจเลือดให้พร้อม
ตรวจเลือดให้ด้วยคือ15,000นี่ทับเสร็จแล้ว45วันเรียบร้อยตรวจเสร็จแล้วค่อยกลับ
15,000 45 วันน่ะนะ ว่าท้อง กลับ
15,000หนึ่งพี่น้องบ่ได้แพงเด้อค่ะเด้อนี่สายเลือดดีๆอยู่นี่เด้ออยู่หนองบัวลำพู
เว้ยเชื่อว่าดีครบ
รัตนวดีภูแพงฟาร์มค่ะ ใครอยากได้ทั้ง
ที่ว่ามันใหญ่ ก็อยู่ในลูกเพชรอ่ะ
อันนี้ได้ทั้งไอ้ได้ทั้งสายมโนก สายมโนกสายใยหางหน้า
แม่น
แล้วก็
เราก็ด้านโป๊ดเลย
เหล่ากำนันโป๊ดอยู่ในเลือดเพิ่นตัวเดียวเลยค่ะนี่160 ฟันน้ำนมบ่ทันหลุดค่ะ
ดีเบิด มันใหญ่แห้งเหรอ มันกระบาลมันเขาเด้ออาจารย์ที่มากนี่กระบาลมันกว้างดีไหมมันเขามัน
เจ้าเพชร เจ้าเพชรซื้อเพชรคักๆเนี่ยเด้อค่ะหลายคนเข้าใจว่าซื้อเพชรนี่สิเป็นสายเพชรบ่แม่นเด้อค่ะ
แม่นเด้
สายอุทัยพูนทางพุ่นค่ะอุทัยลอยพุ่นเด้อค่ะ
อุทัยลอยได้หมดเพชร
เบิ่งในไข่เพิ่นงามๆค่ะพี่น้องเบิ่ง ไข่ตรงดีงามแข้งขาใหญ่ค่ะ
คอมัน ขนาด 31 เดือน
ที่สำคัญเรื่องเหงาเขาใหญ่แห้ง
มันเกิดความกันอีหยังน่ะเกิดความกัน
เบิ่งขาหัวเพิ่นเดี๋ยวครูอิงสิถ่ายรูปเทียบกับเพิ่นให้เบิ่ง
เชื่องแห้งตัวนี้อาจารย์ไม่ต้องห่วงเลยเชื่อง มันจะแม่เป็นสัตว์กับบ่เคยทำลายคนบ่เคยฝึกสัตว์
หัวเพิ่นใหญ่แห้ง
เชื่องเชื่อง
หัวใหญ่แห้งเขาใหญ่แห้ง
เด็กน้อยเนาะนุ่มหน่อยเนาะเป็นนุ่มหน่อยนึงอ่ะ
โอ้สูงมากเข้ามาไกลๆแห้งใหญ่เด้อค่ะบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะเบิ่ง
ใหญ่แห้งเลย
อยู่ทางนอกนะเพราะว่าของทางเฮาอยู่หม่องสูงซื่อๆขอกเพิ่นใหญ่
เขาซื้อมา 550,000เนี่ยอาจารย์เนี่ยนี่มาทับบักเพชรเนี่ย
550,000ป้า
มันคนละทีบเลย นั่นเขาซื้อมา550,000
พี่เฮาเอาอีดาวมาใส่ <laughs> ดาวเฮาก็สายเพชร
โอ้ยของแท้ได้ใส่
เอาอีดาวเอาอีดาวมาสิ
ของเพชร
เอาดาวมาฝากเพิ่นเลย
ที่ซีเฮด จังสี่หมายถึงว่าถ้าลูกบักเพชรของพี่เนี่ยคือมีคนจองหลาย
โอ้งามแฮง
เขาว่าแต่ว่าต้องเป็นแม่พันธุ์ต้องเป็นสาย เพชรอุดรร้อย
ค่ะ
เพชรอุดรจะเป็นลูกสิงโตลูก ลูกเพชรอุบลลูกซูโม่นี่เสียลูกสายเพชรเนี่ยความสูง145ขึ้นไปเนี่ยเขาให้
ลูกซูโม่ ค่ะ ค่ะ
ลูกมันเขาให้ตัวละ300,000ถ้าเขาจะขาย
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ต้องเป็นลูกเพชร
แต่ต้องเป็นลูกเพชรว่าไงลูกเบิ่ง
เขาสร้างพี่เป็นร้อยคนอ่ะ
เบิ่ง
อาจารย์เขาสร้างพี่เป็นร้อยคนคน
พุ่นบ่ค่ะลูกเพชร
เป็นร้อยตัว
มาเด้อค่ะไผมีสายเพชรอุดรลอยเด้อค่ะมาทับเด้อ ว่าแต่ออกลูกเพชรมานี่คือตัวละ 300,000 โลดเด้อค่ะเดี๋ยวขายเลยค่ะ
ครับเลยแต่ว่าคือฟาร์มเนี่ยฟาร์มซื้อลูกคือถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย ตัวละ300,000
เดี๋ยวขายเลยเบิ่งในเพิ่นยางมาหาค่ะเพิ่นหูหลายเพิ่นเสื่องหลาย นะยิ้มเร็วยิ้มเรายิ้มยิ้มยิ้มวายยิ้ม ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
ป้านมเต็มปากอยู่
ยิ้มยิ้ม
สุดยอดเลย
พี่มาทายตรงผุนตรงกลางลำผุนชายท่านผีมันจะแหลมๆไป
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะอย่า
อาจารย์ได้
หัวใหญ่มาก เจ้าเพชรนี่แหละเจ้าเพชร โล โล เชื่องพี่
เช้าหมอมาตรวจเช้า
ค่ะ
ว่าท้องปั๊บโอเคเตรียมตัวกลับ
เอาเด้อค่ะใครอยากมาฝากเพิ่นทับเด้อเพิ่นรับฝากอยู่เด้อค่ะคอ45มื้อเพิ่นตรวจเลือดให้พร้อมค่ะ สังเกตควายแม่เจ้าของถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์แล้วก็นับไปอีก20มื้อก่อนที่สิเป็นรอบต่อไปคือ2มื้อให้มาหาเพิ่นโลดค่ะ
แม่นมันจังสิบ่เสียเวลา
ครบ 45มื้อเพิ่นก็จะซาวให้ว่าถ้าติดแล้วเพิ่นซาวให้เรียบร้อยก็รับควายได้เลยค่ะ
ให้กำหนดกลับ
นี่สายเลือดดีอยู่นี่เด้อค่ะบ่ได้ไกลบ้านเฮาอยู่อีสานเฮามีอยู่บ่ต้องไปฮอดอุทัยธานีค่ะ สายมโนค่ะสายใหญ่ห้างนาค่ะแล้วก็
3 ปีพี่อ้างว่า 3 ปีแค่โอเค
กำนันโป๊ตค่ะอยู่ในตัวเดียวเลยค่ะนี่
โอ้แห้งเลย
เราลูกหนูธรรมดา
มึงด้วยอาจารย์ที่เบิ่งว่า
กระดูกเขาใหญ่ค่ะ
พ่อมันเนี่ย ผมก็31 เดือนมันสมุดดีคือบิ๊กเบิร์ด
อืมค่ะแม่นแม่นอยู่
บิ๊กเบิร์ดอย่างงาม
มีเวิร์ดแล้วก็งาม
รอบิ๊กเบิร์ด
ค่ะ เห็นบอกค่ะนี่สายอุทัย
สายอุทัย
สาวไทยแต่ถ่ายดีค่ะถ่ายปานเพชรอุดรค่ะ
มันใหญ่มันงามมันรอจนได้แชมป์หมดเลยเพราะตัวนี้วาสนามัน
ถ่ายเต็ม
ช่วงมันใหญ่มากจากว่าที่โควิด
ถ่ายเต็มค่ะ
มันก็เลยบ่มีถวยน้ำมูเดี๋ยวนั่นแหละ
กล่องคู่อิงบ่ชัดบันไดเด้อค่ะ
หาใส่มันยาก
ราคาหมื่นกว่าบาทหนึ่ง
แม่น
เจ้าขนมนม
หาแต่มันยากเลยป้าน้ำนมรุ่นนี้
จะได้
แบบธรรมชาติถือว่าธรรมชาติเข้าไปเนาะครับ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเขาเราเต็มเต็ม
วาสนามันยังวะ
เบิ่งเขาเราค่ะนี่ควายฟันน้ำนมเด้อค่ะสูง160
ที่ว่าคันแม่นสมมติว่า มันบ่มีโควิดมาพามีสนามประกวดเนาะมันก็ต้องติด1ใน
เป็นควายที่ลำคิงดีแห้งค่ะถ่ายแห้งถ่ายดีแห้งถ่ายเต็มค่ะ
5 แน่นอนน่ะที่มั่นใจ ไอ้ป้าน้ำนม โอ้ยบ่ไหว
ขาใหญ่ค่ะ
ว่าพี่บอกแบบว่า
เล็บแจบ
แบบบ่เวอร์นะ
เล็บแจบขาใหญ่หนา
ว่าเรียกเพื่อจะฟังหนาเกลียดปันจานมึงรู้ครับมึงขามัน
ใหญ่หมอหัวใหญ่ค่ะกระดูกใหญ่
มึงล้ำขามัน ป่านท่อนสูงพุ่นอ่ะ ใหญ่เหมือน
ถ้าเกิดเต็ม3 ปี4 ปีเพื่อเต็มควายค่ะใหญ่กว่านี้แน่นอนค่ะ170ขึ้นมีแถควายตัวนี้
อาหารคนก็กินเนี่ยตอนเช้าก็3 กิโล ผสม ตอนแรกก็3 กิโลแค่นั้นแหละหลักการที่มันหลักๆ
หลักๆเนเปีย
อย่างนี้เปียบด
เนเปียบดค่ะเนเปียบด
เดี๋ยวเบิ่งรถในอาจารย์กันมาแล้วเบิ่งกัน
เนเปียบด
ที่อาหารคนเพิ่นก็ทีละ2-3 กิโล
อาหารขน 2-3 กิโลเพิ่นก็แบ่งเพิ่นก็ให้กินนี่หลักๆก็เทไว้เทเนเปียถิ่มไว้จังซี่ล่ะค่ะเพิ่นก็สิเที่ยวกินเพิ่นย่างออก
กินเนี่ย เออ ให้กิน ต้องเสียไปกิน กินด้วย ทีละกะละมัง
โอ้ดีดีดีดูแลดี
สองกะละมัง
แยกห้างค่ะเพิ่นแยกห้างอยู่นี่
แม่น
ห้างน้ำต่างหาก เนเปียซับ หญ้าสดแล้วก็ฟางค่ะ
อยู่นี่ควายเพิ่นจังซี่แล้วมาก็ต้องดูแลอย่างดีกินอยู่นี่กินจังไดควายเพิ่นมาก็ต้องกินจังซั่น นะ ตักที่เราเต็มหมดเด้ประมาณกิโลกว่าที่ต่อตัก
งามค่ะงามงาม ควายตัวนี้ควายตัวนี้งามค่ะ
ตักที่เรากินนะ ต้องดูแล
อนาคตไกลคือกันค่ะ
มันคือความหมาย
สายเลือดดีค่ะ
ถามว่ามื้อหาได้ยังบ่ได้ยังดอก ที่บ่ได้ยังดอก